เราไปดูบรรยากาศกันที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างนะครับ ที่นั่นฮะได้มีการจัดประชุมคณะทำงานจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลพบุรีครับ ไปกันที่ห้องพระปรางสามยอดชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนะครับนางสาวสวามินี อิสระทะนะครับประชาสัมพันธ์ จังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมหารือคณะทำงานบันทึกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวภาพมุมสูง และระบบกล้องวงจรปิดภายในงานจัดทำน้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลพบุรีครับโดยมีคณะทำงานฝ่ายขบวนร่วมประชุมหารือกันด้วยนะครับ
ทั้งนี้เองครับจังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดพิธีจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลพบุรี ก็ประกอบไปด้วยพิธีพลีกรรมตักน้ำนะครับพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์และพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์มีในวันที่ 4 กรกฎาคมนะฮะคือวันนี้นะครับแล้วก็มีวันที่ 7 กรกฎาคม 8 กรกฎาคม และ 14 กรกฎาคม 2567 ครับที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะวัดกวิสรารามราชวรวิหาร แล้วก็บริเวณเขตเมืองเก่าจังหวัดลพบุรี จึงมีคำสั่งแต่งตั้งนะฮะคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่ถ่ายทอดสดบริเวณจัดงาน บันทึกภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว ภาพมุมสูงนะฮะการจัดพิธี เผยแพร่พระเกียรติคุณ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านช่องทางต่างๆ ในการจัดพิธีทำน้ำมนต์น้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลพบุรีครับก็มีการมอบหมายดำเนินการประชาสัมพันธ์การจัดงานสร้างการรับรู้อย่างแพร่หลายในวงกว้าง รวมถึงการนำเสนอการจัดพิธีในครั้งนี้ของจังหวัดลพบุรีครับโดยนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ก็จะทำการซักซ้อมเสมือนจริง ในการพลีกรรมตักน้ำณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ วัดกวิสรารามราชวรวิหารในเวลา 14:49 นาทีเพื่อให้การดำเนินงานทั้งหมดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติครับ